กองหน้าตัวนี้แฟนๆหงแดง liverpool ห้ามพลาดกับ Luis Suárez ร่าง Goal Poacher มาในชุด liverpool ครับตัวนี้มา skill ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่จะเป็น Low Screamer กับ Momentum Dribbling นะครับตัวนี้มาดูการ up ว่าเป็นยังไงบ้างใส่ boost อะไรบ้างรอติดตามชมในคลิปได้เลยนะครับแล้วก็ไปดูการเล่นวิธีการเล่นว่ามันจะพิ้วแค่ไหนสะเดี่ยวแก้วขนาดไหนไปรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับจุกรูอุอุอีอีอาอากุ๊ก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 อุมาไหร่จะเสร็จสักทีเจมเอ้ย Luis Suárez เอ้ย Luis Suárez หม่งโคตรดีอ่ะหม่งชงโคตรดีอ่ะอ้าวมันลูกกลางอากาศน้องชายโอ๊ะ <laughs> หม่งหม่งในกรอบเขตโทษอ่ะน้องชายมันจะหม่งดีขึ้น
ห้าร้อยห้าสิบห้า
Luis Suárez โอ้โหจับบอลนิ่มๆไหนฮะเอง
สองร้อยห้าสิบ แบบปีที่แล้วน่าจะบิ๊กไทม์ด้วยอแชมป์โลก
เห็นมันมาอยู่ในแพ็ค แพ็คใครวะ
สองพันสอง
อุ้ย อุ้ย
ชไมเคิ ลไม่น่ามา
go go
ผมว่าฟาน
Luis Suárez screaming low screamer
อยากได้ใหม่ ใจจะขาด
อยากได้ใหม่ใจจะขาด อื้อหือคมอ่ะ
กูจะรั่วเลยพี่ฝันมา
เอาละเริ่ม เฮ้ยแหลกแหลกเอาแล้วแหลกอย่างนี้เข้าทางกูดิแหลกนี้เข้าทางไอ้เจมส์ดิวู้โป้งโป้งโป้งหลุดนี้เข้าทางไอ้เจมส์หลุยซัวเรสนับหนึ่ง
ขายซัวเรส อูส เจ็ดลาตูแปดเดอะบัว
มาเตอูดครับ มาเตอูดครับ Luis Suárez นับหนึ่งครับ
กูอยู่หน้าบ้านมึงแล้วเปิดบ้านให้มึงมาล้อหน้าบ้าน
เฮ้ยซัวเรสของแท้นะ หลุยซัวเรส
พอดีเลยยืนคู่ริโอ
นี่ไงครับ Luis Suárez จ่ายครับ
เจมอยากกินโคเรียดอง
ยิงหนึ่งจ่ายหนึ่งครับเฮ้ยซัวเรสยิงสามนัดมีส่วนร่วมทุกทั้งสามนัดเลยนะ
หนึ่งซัวเรสสองซัวรัวสามครัวเพราะหน่อยหน่อยครับ
เนี่ยพอกูพูดพูดคำหยาบแม่งก็บอกให้กูพูดเพราะโอเคเขาเรียกว่าลูกลูกขย่องเยครับลูกเนี้ยใจเย็นๆครับให้ผู้ต่อสู้เข้ามาโลกแล้วเราก็ล็อกปั่นดูดูจังหวะผู้รักษาประตูให้ดีครับลูกเนี้ย
ผีจับเลียโหดละครับ
ดูดิ
สกิลนี้
ค่อยๆย่องครับผู้รักษาประตู
ซัวเรสครับ
มันมันบังเหลี่ยมไม่ดีเรียบร้อยครับครับผมหลุยตัวเล่นไม่เป็นครับน้องชาย
พี่เจม อย่างสีเหลืองอีโต้
หลุยซัวเรส ปีโต้ครับอีโต้ Luis Suárez ดูลูกนี้นะครับน้องชาย Luis Suárez ดูเด่น
พี่เจมส์ครับ
ลูกนี้ไปหาเล่นกันได้ดูดิโคตรคล่องตัว
ครับ ทำไม
Luis Suárez
ขอโทษครับ
ไม่มีอะไรไปเล่
คิดคำอยู่ครับคิดไม่ออก
Luis Suárez นับสามครับ
ไอ
โอ้ยครับน้องชายดูดิ